วันนี้บริษัทของเราก็มีสินค้าดีๆ มานำเสนอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะที่เรานำมาเสนอจะเป็นเครื่องตั้งศูนย์รถยนต์นะคะ รุ่น 3D 111 นะคะ และลิฟต์กรรไกรนะคะ 4 ตัน 4.5 เมตรนะคะ รุ่น LDJ4TCB นะคะ รุ่นนี้จะเป็นแบบไม่ฝังพื้นนะคะ มีสีน้ำเงินและสีแดงนะคะ เราก็จะให้พี่ช่างนะคะมาช่วยนะคะ สาธิตวิธีการใช้งานลิฟต์กรรไกรและเครื่องตั้งศูนย์กันนะคะ พี่ช่างสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก็ชุดตั้งศูนย์ชุดนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวลิฟต์กรรไกรนะครับ ที่สามารถยกรถขึ้นไปนะครับ ให้ตามความต้องการที่เราจะทำงานนะครับนี่ได้เลย
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวประเมินผลนะครับ ว่าศูนย์ของรถนะครับ หรือว่าศูนย์ของล้อนะครับ เป็นยังไงนะครับ ก็จะนี่จะเป็นตัวคำนวณให้นะครับก็เดี๋ยวมาดูตัวลิฟต์ก่อนนะครับ
ค่ะ
ตัวลิฟต์เองนะครับเขาจะประกอบมาด้วยสะพานทั้งสองฝั่งนะครับ แบบนี้นะครับ
นี่นะคะสะพานสองฝั่ง
ใช่ สองฝั่งเลยนะครับแล้วมีทางขึ้นให้สองอันนะครับ ก็คือข้างละอันเลยนะครับแล้วก็จะเป็นชุดแม่แรงกลางนะครับ
ค่ะ กลางนะคะ
ใช่พร้อมขานะครับ ขารองนะครับ แบบนี้จะมีเกลียวปรับให้นะครับทั้งสองข้างเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ใส่ทีหลังนะครับ ตัวสะพานเองนะครับ ก็จะกว้างนะครับ จะกว้างอยู่ที่ประมาณ 67 เซนนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ความยาวนะครับนี่ฮะความยาวอยู่ที่4เมตร50ครับ
4 เมตร 50นะคะ ความยาว
ตัวนี้จะเป็นพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ จะเป็นตัวที่ขยายความกว้างให้นะครับ เนื่องจากรถรุ่นใหม่ๆมานี้นะครับรถจะค่อนข้างกว้างนะครับ
ค่ะ
โดยปกติแล้วนะครับ ความกว้างก็อยู่ประมาณที่2เมตรนะครับ ตัวนี้จะขยายมาให้นะครับ ก็คือเป็น2เมตร15นะครับถึง2เมตร16นะครับค่อนข้างใหญ่เลยครับ รถที่เป็นออปชั่น4 wheel นะครับ ก็สามารถขึ้นได้แบบไม่ล้นครับ แล้วก็ความสูงของเขานะครับ ในระยะที่ต่ำสุดนะครับ ก็อยู่ประมาณ 20 นะครับ แล้วก็จะมีการยกขึ้นไปนะครับ ก็จะมีอยู่2จังหวะ อันนี้เป็นสะพานของตัวใหญ่นะครับ
ค่ะ
จะคุมด้วยที่ คำสั่งของตู้ control เลยนะครับ การใช้งานของเขานะครับ ก็จะกดขึ้นนะครับ ก็คือปุ่มเขียวนะครับ ขึ้นตามที่เราต้องการเลยแบบนี้นะครับ
พอกดปุ่มนี้นะคะ ลิฟต์ก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ครับขึ้นแบบนี้เลยครับ จากนั้นเราก่อนจะเข้าทำงานนะครับให้เรากดปุ่มนั่งล็อกครับ ปุ่มตรงนี้ค้างไว้นะครับลิฟต์เขาจะลงมานั่งล็อกนะครับลิฟต์เขาจะลงมาแบบนี้ฮะทีนี้ก็จะกดต่อไม่ได้ครับ จากนั้นก็เวลาเราใช้งานเสร็จเราก็กดปุ่ม down ครับตัวนี้กดค้างไว้ครับลิฟต์เขาจะขึ้นอยู่ประมาณ 2.5 วินาทีนะครับแล้วเขาจะลงเองครับไม่ต้องปล่อยนะครับเขาจะลงเองแบบนี้เลย การใช้งานของเขาง่ายครับขึ้นนะครับล็อกแล้วก็ลงนะครับทำงาน3ส่วนนะครับ ต่อมานะครับ จังหวะที่2หรือว่าส่วนที่2นะครับของคำสั่งนะครับ ก็คือจะเป็นแม่แรงกลางนะครับแม่แรงกลางตัวนี้มีหน้าที่ยกให้ล้อลอยนะครับ
ค่ะ
ในกรณีเราจะตั้งศูนย์ล้อหน้านะครับ
ค่ะ
หรือตั้งศูนย์ล้อหลัง โดยการนะครับถอดยางออกนะครับ หรือว่าถอดล้อออกนะครับ
ค่ะ
การใช้งานของเขาคือปุ่มเขียวจะขึ้นครับ แบบนี้ฮะปุ่มแดงก็คือลงนะครับ
ค่ะ
แต่ตัวนี้ก็จะเป็นคันล็อกตัวนี้ก็คือเป็นคันล็อกปลด เป็นตัวปลดล็อกนะครับ ก็คือยกขึ้นไปครับ นี่แบบนี้เขาจะมีล็อกของเขาอยู่ครับทีนี้เรากดปุ่มแดงให้มันลั่งล็อกครับแบบนี้ก็จะลงต่อไม่ได้ อันนี้คือ
ค่ะ
safe นะครับ เวลาเราจะลงก็กดขึ้นนิดนึงครับ แล้วก็จับคันโยกขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วก็กด down กดปุ่มแดงครับ ปล่อยได้เลย ตัวแขนด้านข้างนะครับ สามารถสไลด์ออกได้นะครับ ยืดออกได้แบบนี้นะครับ ก็หาจุดยกได้นะครับ
ค่ะ
ตามตะเข็บหรือว่าเป็นแชสซีนะครับ หรือเป็นคานเกียร์นะครับ ยกได้หมดเลย
ค่ะ
ในส่วนของตั้งศูนย์นะครับ ตั้งศูนย์ก็ที่ให้มานะครับ ก็จะมีนะครับเป็นชุดเสานะครับ กับคานกล้องนะครับ ไปเป็นไม้กางเขนแบบนี้เลยนะครับ มีกล้องทั้งหมด2ตัวนะครับ มาพร้อมกับจอนะครับนี่ฮะจอ32 นิ้วครับตัวนี้เลยนะครับ
32
แล้วก็มาพร้อมกับ target นะครับ ที่เอาไว้จับล้อนะครับทั้งหมด4ล้อนะครับ ก็คือหน้า2หลัง2นะครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็เป็นปรินเตอร์นะครับ นี่ฮะปรินเตอร์นะครับ แล้วก็ เป็นที่ล็อกพวงมาลัยครับ ที่ล็อกเบรกครับ
ค่ะ
ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็น UPS ครับ ก็คือสำรองไฟให้1อันนะครับ
ค่ะ
โอเคครับก็จะมีจานองศาให้นะครับตัวนี้เป็นจาน
สาสองจาน
ให้ตัวอิสระนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นยางกันเขาเรียกว่ากันตกนะฮะ
ค่ะ
การตกร่องนะครับ1 2อันนะครับ ก็คือข้างละอัน
ข้างละอ่ะ
แล้วก็มีการไหลครับ มีการไหลให้คู่หนึ่งครับ เอาไว้ ค้ำล้อนะ เพื่อไม่ให้มีการขยับเขยื้อนนะครับ
ค่ะนี่นะคะ เครื่องตั้งศูนย์ที่เรานำมาเสนอวันนี้นะคะ เป็นเครื่องตั้งศูนย์รุ่น 3D 111 นะก็จะเป็นระบบภาษาไทยนะคะ รุ่นนี้จอแสดงผลเป็น LCD นะคะ ขนาดของหน้าจอนะคะ อยู่ที่ 32 นิ้วนะคะ จะมีชุดคอมพิวเตอร์ 1 ชุด เป็นระบบปฏิบัติการ Windows 10 มีเครื่องสำรองไฟนะคะ มีปรินเตอร์นะคะ มีชุด target 4 ชิ้นนะคะ และจานองศา 2 จานนะคะ ในส่วนของเครื่องตั้งศูนย์
อันดับแรกนะครับ เราจะขึ้นมาแล้วก็ปรับจานก่อนนะครับ
ค่ะ
ให้จานนะครับ หมุดจานนะครับ อยู่ระหว่างกึ่งกลางของล้อนะครับ นะฮะอีกอย่างนึงคือสำคัญที่สุดก็คือพยายามปรับจานนะครับไม่ให้ล้อไปหนีบตรงล็อกนะครับ ถ้าเวลาเหยียบปุ๊บเนี่ยเราดึงออกไม่ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ปรับตั้งสองฝั่งครับเรียบร้อยแล้วก็เข็นเข้าไปครับ ถ้าเป็นรถเก๋งนะครับ ก็แนะนำให้ปลดเกียร์ว่างนะครับ แล้วเข็นเข้าไปครับ
ค่ะ
เพราะว่าจะได้ไม่ดีดจานนะครับ โอเคครับผมเบรกไว้ครับ แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นก็ ใส่ยางกันตกครับนี่ครับยางกันตกนะครับใช้มา2ชิ้นนะครับ ใส่หน้า1ชิ้นนะครับ
ค่ะ
ด้านหลัง1ชิ้น แบบนี้ครับ
ค่ะ
จากนั้นก็ดับเครื่องได้เลยครับต่อมาเราก็มาติดตั้ง target นะครับ ตัว target เองเขาจะมีนะครับสติ๊กเกอร์สกรีนไว้นะครับ ว่าล้อหน้านะครับ
ค่ะ
แต่เขาไม่ได้บอกหน้าซ้ายหน้าขวานะครับ แล้วสังเกตให้มือหมุนอยู่ด้านบนนะครับ
ค่ะ
ครับผมอย่าสลับหน้าหลังอย่างเดียวครับ จากนั้นก็ใส่ยางรัดครับยางรัดแถมให้4เส้นครับ
เป็นด้านหลังนะคะ
ด้านหลัง
ก็ทำเหมือนกันทั้ง4ล้อเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับแล้วก็รัดไปด้วยครับ เพื่อมากันมันตกนะครับโอเคครับ หลังจากที่เราติดตั้ง target นะครับ ทั้ง4ล้อแล้วนะครับ
ค่ะ
มีล้อซ้ายนะครับ2ล้อล้อขวา2ล้อนะครับ
นี่นะคะ
เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาขั้นตอนที่ คอมพิวเตอร์เลยครับ เวลาเราเปิดคอมมานะครับเขาจะ auto run นะครับ เข้าโปรแกรมข้างศูนย์เลยนะครับ แต่ว่าเกิดว่าเราออกโปรแกรมแล้วเนี่ย เราสามารถคลิกได้นี่นะครับ V3D แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เอา เมาส์นะครับที่ตรงกลางจอครับแล้วก็เปิดที่บำรุงรักษาถ้าเรายังไม่แม่นพอนะครับแล้วก็กดรูปกล้องครับนี่เลยครับแล้วกล้องอีกทีครับอันนี้จะเป็น Camera View กดเข้าไปปุ๊บเขาจะขึ้นมาครับจะเป็น target นะครับทั้งสองตัวใช้งานของตัวลิฟต์ครับกดขึ้นอย่างเดียว
ลิฟต์ก็ควบคุมด้วยตู้ control นะคะตู้
ใช่ครับ
control ของเราก็จะมีเป็นไฟ 220 โวลต์และไฟ 380 โวลต์นะคะ มีให้เลือกด้วยกัน 2 อย่างนะคะ ตัวลิฟต์ก็มีสีแดงและสีฟ้านะคะ
จากนั้นก็กดปุ่มล็อกครับ เราสามารถดูในกล้องได้นะครับถ้ามันต่ำกว่าก็ยกขึ้นไปอีกนะครับสังเกตว่าผมยกขึ้นนะครับตัว target ก็จะยกขึ้นตามนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็กดลงนะครับล็อก โอเคนี่ครับเรียบร้อย สังเกตได้ว่าไอ้จุดๆที่มันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเนี่ยเป็นวงกลมแบบนี้นะจอนะครับทั้ง4อันนะครับก็ถือว่าเป็นใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราสามารถตรวจดูแบบนี้ได้ถ้าขึ้นว่าเป้าหมายดีแบบนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับทั้ง4ตัว
นี่นะคะ
ใช่ครับ โอเคครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราทำการตั้งค่ารถก็เริ่มต้นจากที่เราเข้าตัวแรกเลยครับนี่สตาร์ทเลยครับก็คือไม่ต้องยุ่งกับตัวอื่นเลยครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับกดเข้าไปครับ ก็กดอันสีเขียวนี่ก็ได้ครับก็ข้อมูลก่อนหน้านี้จะถูกลบหมดนะครับก็คือหมายถึงว่ารถที่อยู่ก่อนหน้านี้นะครับข้อมูลทั้งหมดก็จะหายไปนะครับเราจะเริ่มสู่ทำการวัดค่าใหม่นะครับ
ค่ะก็คือเริ่มใหม่เลย
ใช่ครับจากนั้นเราก็ค้นหาโตโยต้าครับ นี่ครับกดเข้าไปครับก็จะมี2หน้าเลยนะครับหรือไม่ถ้าขี้เกียจหานะครับง่ายๆสุดเลยก็คือ search หานะครับด้านข้างนะครับก็จะมี คำว่า search อยู่ด้านขวามือนะครับแบบนี้
ค่ะ
ในช่องนี้ก็กดคำว่า Vigo ไปได้เลยครับ
ก็คือพิมพ์ไม่ต้องเสียเวลาหาเลยนะคะ
ใช่ครับก็เขาจะมีทั้งหมด2หน้านะครับหน้าแดงกับหน้าเขียวนะครับเนี่ยครับหน้าอยู่ข้างบนนี้ผมไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่า เนี่ยตัวนี้นะครับหน้ากระดาษครับ
ค่ะ
แล้วก็กด search ได้เลยครับ เนี่ยนี่นะเขาจะขึ้นมาเลยครับว่า Hilux Vigo ของผมจะเป็น4x2นะครับ
ค่ะ
จากนั้นคลุมดำไว้ครับแล้วก็กดคำว่าถัดไปแบบนี้ครับ
ไป
แบบนี้ครับตัวนี้จะเป็นสำหรับใส่ข้อมูลรถนะครับของลูกค้านะครับหรือว่าใส่ข้อมูลลูกค้า ชื่อนามสกุลนั่นนู่นนี่ครับก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ
ค่ะ
จากนั้นก็จะมี ฟังก์ชันด้านข้างมาอีกเขาจะเป็นโฟนนะครับแบบนี้นะครับก็อะไรต่างๆสามารถค้นหานะครับตรงนี้จะเป็น list รายการค้นหาได้เลยนะครับ
ค่ะ
ผมว่าเราใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กด สีเขียวครับ
ค่ะ
จากนั้นรอการประมวลผลครับ
ก็จะได้หน้าจอแบบนี้
ได้ครับรอให้เขาขึ้น ลูกศรขึ้นมานะลูกศรแบบนี้นะครับเขาแนะนำให้เรานะครับทั้งเข็นหน้าและถอยหลังอะไรก็ได้นะครับ นี่ครับ เข็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ
แบบนี้เอาเข็นนะครับจนไฟสีแดงมุมจอมันเต็มนะครับหรือว่าดูที่หน้าจอนะครับ ให้มันนิ่งนะครับ โอเคนี่เรียบร้อยแล้วเขาบอกให้เราถอยหลังนะครับ
ค่ะ
ก็ถอยหลังมาอยู่ตำแหน่งเดิมครับ แบบนี้ฮะแล้วก็ปล่อยมือเลย โอเค ขั้นตอนนี้เราเข็นหน้าแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ถอยหลังเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับเขาจะให้เราหมุนพวงมาลัยนะครับแล้วก็กดคำว่าถัดไปเหมือนเดิมครับนี่ฮะหน้าต่างก็จะขึ้นมานะครับ ว่าให้เราล็อกเบรกไว้ครับกดพวงมาลัยออกนะครับแล้วก็ถอดสลักเอายางออกนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะตั้งล้อหลังด้วยแล้วก็ปลดสลักหลังด้วยนะครับ
ค่ะ
เรานำสลักตัวนี้ออกนะครับ แบบนี้
สลักตรงจานองศานี่นะคะ
ครับ แล้วก็นำยางออกครับทั้งสองข้างนะครับ หลังจากที่เราปลดสลักแล้วนะครับแล้วก็เราทำการเอายางออกใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็ทำการล็อกเบรกครับแบบนี้ฮะ โทษ เนี่ยแบบนี้แล้วก็ค้ำล็อกไว้เลยครับอย่าให้หลุดแต่ถ้าเป็นเบรกที่เป็นใช้หม้อลมนะครับเราก็สตาร์ทรถไว้หน่อยนะครับ
ค่ะ
นี่ฮะ สตาร์ทรถเพื่อให้ลมมันเติมเบรกนะครับถ้าไม่งั้นล้อมจะขยับนะครับ
ค่ะ
จากนั้นเราก็ไปที่หน้าคอมพิวเตอร์ครับกดคำว่าถัดไปครับ โอเค หน้าต่างขึ้นแล้วใช่ไหมครับ ก็ตอนนี้เขาจะให้เราหมุนพวงมาลัยไปด้านซ้ายนะครับเห็นจุดแดงๆไหมครับเดี๋ยวผมจะหมุนพวงมาลัยนะครับ พอถึงจุดแดงๆแล้วก็หยุดมือครับ จากนั้นก็หมุนขวาครับ แล้วก็หยุดมือครับ จากนั้นก็หมุนเข้าตรงกลางครับ ทีนี้ก็อยู่เฉยๆครับ เรียบร้อยครับผม โอเคครับตอนนี้ขั้นตอนของการเซตรถแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เขาได้ค่ามาแล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ
มาสังเกตดูนะครับตอนนี้จะเป็นหน้ารวมนะครับก็จะมีทั้งล้อหน้านะครับแล้วก็ล้อหลังนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นค่ารวมหมดทุกอย่างนะ caster camber toe นะครับจากนั้นเราจะมาดูย่อยนะครับเราก็กดคำว่าถัดไปนะครับแบบนี้
ค่ะ
เขาจะขึ้นของชุดล้อหลังมาให้ก่อนนะครับแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นมุม toe นะครับแล้วก็มุม camber นะครับก็จะมุมมาให้แต่ขึ้นมาขึ้นหน้าจอสีเทาแบบนี้ก็คือตัวเครื่องเองเนี่ยเขาจะฟ้องว่าด้านหลังของล้อนะครับของกระบะรุ่นนี้มันตั้งไม่ได้นะครับ
อ๋อค่ะ
แต่ก็สามารถตั้งได้ครับตัวเข็มอะไรก็ขยับได้อยู่เห็นไหมฮะ
ค่ะ
แค่เขาจะแจ้งว่ามันตั้งไม่ได้เฉยๆนะครับ
ค่ะ
โอเคกดถัดไปอีกรอบนึงครับจะขึ้นล้อหน้ามาเขาจะบอกให้เราล็อกพวงมาลัยนะครับอันนี้ผมล็อกขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ล็อกพวงมาลัยให้ตรงนะครับก่อนปรับตั้ง จากนั้นเขาจะขึ้นค่ามานะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นมุม caster นะครับ แล้วก็เป็น camber นะครับ แล้วก็เป็นมุม toe นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ล้อของผมก็เป็น toe in อยู่นะครับ ก็คือมันจะ ติดเข้าไปนะครับก็เป็น toe in นะครับ แล้วก็ ตัว camber เองก็ติดลบหน่อยนึงนะครับ caster ก็จะเป็นล้อขวานำล้อซ้ายนิดนึงนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีผลอะไร
ค่ะ
อันนี้คือขั้นตอนของตัวรถเองเนี่ยก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็คือเขาขึ้นค่ามาแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมเตรียมช่วงล่างเรียบร้อยนะครับ ก็สังเกตนะครับ ตัวเข็มด้านบนนะครับ ตัวนี้ของเขาจะน้อยกว่าใช่ไหมครับ ผมจะปรับตั้งให้ด้านขวานะครับ เป็น0 เอาเป็น 2.4 แล้วกันครับ 2.4
ค่ะ
เห็นไหมฮะเข็มก็จะปรับตั้งไปนะครับ
ค่ะ
นี่ เรียบร้อยครับผม จากนั้น พอปรับตั้งแบบนี้แล้วผมก็ทำการล็อกเลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราเห็นมุมต่างๆนะครับ มุมซ้ายนำนิดนึงนะครับ มุมตรงกลางนะครับ ก็คือมุม camber นะครับ เข้ากันนะครับ ผมจะปรับมุม
ค่ะ
toe นะครับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการปรับมุม toe นะครับ มุมข้างล่างนะครับ ที่เป็น 2.2 นะครับ เดี๋ยวผมจะนำเขาขึ้นมาเป็นประมาณ 0.3 นะครับ
ค่ะ
โอเค จากนั้นปรับฝั่งซ้ายต่อครับ สังเกตได้ว่าตอนนี้ผมอยู่ใต้รถผมก็จะปรับตรงที่คันชักนะครับ นี่นะครับ เราก็ปรับตั้งตรงนี้นะครับ จากนั้นพอเรารู้ว่า ค่าเนี่ยโอเคแล้วตามที่เราเริ่มต้องการแล้วเราก็ ขันล็อกครับผม ก็ตัว มุมโทเองนะครับ ก็อยู่ประมาณที่ นี่ฮะสังเกตดูครับผมก็ปรับขึ้นมาจาก 2.2 นะครับ ก็ขึ้นมาให้มันใกล้ 0.2 นะครับ แต่ผมจะแนะนำให้มันติดอินหน่อยนะครับ เพื่อการขับขี่ที่มันดีขึ้นนะครับ ไม่จะได้ไม่เลื้อยนะครับเพราะข้ามเขาก็อยู่ประมาณนี้
ค่ะ
ตัวของรถเองนี่ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ประมาณนี้ครับ
ในส่วนของเรื่องเรามีการแนะนำลูกค้าในเรื่องของพื้นหรือหลังคายังไงบ้างคะ
เรื่องพื้นของหลังคานะครับพื้นต้องเสมอกันนะครับ อันนี้ต้องแจ้งก่อนนะครับ
ค่ะ
พื้นต้องเสมอกันนะครับ แล้วก็ค่าความแข็งต้องมีนะครับ ก็อย่าให้มันพื้นมันผุมากเกินไปนะครับเพราะว่าการใช้งานของเขาก็แบกรับน้ำหนักโดยตรงนะครับทำให้พื้นร้าวได้นะครับเพราะว่าพื้นเนี่ยเราต้องยิงพุกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องมีการเจาะหลุมนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงความชื้นครับผมเพราะ
ค่ะ หลีกเลี่ยงความชื้น
ใช่ครับหลีกเลี่ยงความชื้นเพราะว่าตัวสายไฮดรอลิกเองเขาจะวิ่งพื้นหมดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบไม่ฝังพื้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องน้ำแอร์นะครับ ก็พยายามอย่าให้มันหยดลงมานะครับอ๋อลืมไปส่วนแม่แรงกลางนะครับ ตัวนี้ก็เห็นลูกค้าถามว่าแม่แรงกลางเขาใช้ยังไงนะครับ นี่เลยครับผมแม่แรงกลางจะยกได้ทีละ2ล้อนะครับ ในกรณีที่รถนะครับที่ทำการตั้งศูนย์โดยต้องถอดล้อนะเช่นรถเก๋งนะครับรถเก๋งเนี่ยเขาจะถอดล้อเพื่อนำหัวน็อตมาเจียแบบนี้นะครับทำน็อตมาเจียเกลียวออกนะครับเขาก็จะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะกรณีเราจะยกล้อหน้าแล้วก็เลื่อนมาหาจุดล้อหน้านะครับเดี๋ยวเราจะยกล้อหลังแล้วก็เลื่อนไปหาจุดล้อหลังก็จะเลื่อนได้สุดเลยนะครับ แบบนี้ผมก็จะยกให้ดูเป็นยกคันเกียร์ไปก่อนนะยกขึ้นนิดนึงครับ แบบนี้นะครับสไลด์ออกครับ สไลด์ออกครับจากนั้นก็นำ เหล็กรองนะครับใส่เข้าไปครับ
ค่ะ
นี่ฮะ แบบนี้นะครับแล้วก็ขันเข้าไปหาจุดที่เขาจะยกครับแบบนี้ ปรับตั้งให้ตรงครับ สองข้างนะครับ แล้วก็ยกให้สัมผัสนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ยกให้ลอยเลยครับ ยกให้เข้าเซฟนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็กดลง แบบนี้ฮะเขาจะนั่งล็อกไว้ให้
ก็คือควบคุมด้วยปุ่มสองอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวล็อกเองเขาก็จะดึงออกไม่ได้นะเพราะว่าล็อกมันขี่กันอยู่นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็ถอดล้อได้เลยครับถอดล้อจะเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ความสะดวก
ทำได้เลย
ใช่ครับ
ค่ะ
อย่างนี้ว่า รถต้องการงานเร็วนะครับถอดล้อออกมาเปลี่ยนลูกบูทเปลี่ยนปีกนกอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้เลย
ทำได้เลย
ใช่ครับ
ค่ะ
จากนั้นจะเอาลงนะครับก็ขอระวังหัวหน่อยแล้วกันนะเนี่ยก็ยกขึ้นนิดนึงนะครับ แบบนี้ฮะแล้วก็ตัวล็อกจะอิสระได้ครับยกขึ้นนิดนึงครับจากนั้นก็กดลงนะครับ กดลงมาครับ แบบนี้ฮะ แล้วก็ปล่อยลงจนสุดเลย
ค่ะ
แล้วก็ สไลด์ครับ สไลด์เข้าสไลด์เข้าให้มันอยู่ลงต่ำสุดเลยครับ นี่แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ
ส่วนของเรื่องลิฟต์วิธีการดูแลรักษาพี่ช่างมีอะไรแนะนำไหมคะ
ก็เป็นดูแลรักษาก็จะมีพวกการหล่อลื่นของบูชต่างๆนะครับเนี่ยฮะของสลักแกนที่มีทั่วลิฟต์เนี่ยก็หล่อลื่นด้วยสารอเนกประสงค์ก็ได้ครับอย่างเช่นพวกน้ำมันแล้วก็หลีกเลี่ยงความชื้นครับเรื่องน้ำครับเพราะว่าเจอปัญหาบ่อยตรงที่ว่าลูกค้าสตาร์ทรถขึ้นมาบนลิฟต์นะครับแล้วก็น้ำแอร์เขาหยดลงพื้นครับอันนี้เป็นลิฟต์แบบวางพื้นนะครับเพราะว่าสายไฮดรอลิกจะวิ่งบนนะครับแล้วพวกน้ำแอร์นะครับจะมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างเย็นนะครับมันก็จะไปทำให้เกิดสนิมอยู่บนผิวโลหะแล้วก็การดูแลเรื่องน้ำมันครับก็ปีนึงก็ควรเปลี่ยนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเรื่องการใช้งานก็ความปลอดภัยครับพยายามอย่าให้เด็กนะครับมาอยู่ด้านล่างว่าเราไม่รู้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เรื่องเด็กอยู่ดี
วางพื้น ค่ะ
<laughs> เพราะว่ามีเคสที่ว่าเด็กไปกดเล่นก็มีครับผม
แล้วเครื่องตั้งศูนย์ล่ะคะพี่เรามีวิธีการดูแลรักษายังไงบ้างไหมคะ
เครื่องตั้งศูนย์นี่ก็หลักๆเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องกล้องครับผมเนี่ย
กล้องนะคะ
ใช่ครับก็ควรจะมีถุงนะครับหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นถุงผ้าเย็บอะฮะที่ใส่ยางยืดเนี้ยก็สามารถคลุมนะครับคลุมไว้เพื่อไม่ให้เกิดฝุ่นติดเลนส์กล้องนะครับแล้วก็ตัว
คุมไว้
target เองครับตัวนี้นะครับก็เป็นไปได้นะครับอย่าให้โดนน้ำมันนะครับ
นี่นะคะ
ใช่ที่มีสารระเหยนะครับอย่าให้โดนเข้าไปนะครับเพราะว่าเขาอาจจะไปทำให้ตัวแผ่นด้านในของ
ค่ะ
target เองเนี่ยเกิดเสียหายได้นะครับพยายามใส่ถุงมือทำงานนะครับอย่าให้เหงื่อเข้ามาแบบนี้นะครับแต่ตัวนี้ก็ซีลมาดีอยู่ครับผมแล้วก็ระวังตกหล่นอย่างเดียว
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ช่างมากๆเลยนะคะ